โหทำอะไรคะเนี่ย
เช็คของที่เข้ากันค่ะ วันนี้สาขาต้นธงของเข้าเพียบเลย งบไม่ถึงหมื่น 6,900 บาท ได้ iPad Gen 8 ขยับมาอีกนิด 7,900 บาท ได้ iPad Gen 9 มาที่รุ่น Gen 10 ตัวล่าสุดกันนะคะ มีสีฟ้าและสีขาว สุขภาพแบตร้อย รอบชาร์จน้อย ราคา 11,900 บาท อัปเกรดขึ้นมาอีกนิดนะคะ ตัวนี้อดีตตัวท็อป iPad Air 4 64 GB ราคาเริ่มต้น 11,900 บาท เบต้าแบต 85% มาที่ iPad Air 5 ชิป M1 กันนะคะ ตัวนี้ยังใช้คุ้มอยู่ ราคาเริ่มต้น 14,900 บาท 64 GB Wi-Fi นี่เป็นสินค้าแค่เพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ ถ้าอยากหารุ่นไหน ลองแวะเข้ามาที่ร้านลำพูนไอทีทั้งสองสาขาได้เลยนะคะ นำเครื่องมาตีเทิร์นได้นะคะ ร้านเราให้ราคายุติธรรม win-win ทั้งสองฝ่ายแน่นอนค่ะ